สวัสดีครับ ผมมีต้อนรับเข้าสู่แนวตอมอรีแอคนะครับผม และวันนี้ตอมอจะมาทำการ React เจอดี EP 5 นะครับผม พี่กับและน้องตัวดีผจญภัยพิชิต dtac reward coins นะครับผม โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะว่าคลิปนี้เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย เจอดีสวัสดีทุกคนตัวดีเอง อุ้ยกำน่ารัก อุ้ยกำเกาหลีเวอร์
ว่าไงตัวดี ทำอะไรอยู่เหรอ
มุสลียา
ถ่ายวิดีโอเหรอ คุยกับแฟนคลับด้วยปะเนี่ย สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ คิดถึงผมกันไหมครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าผมเนี่ยจะเอา
คิดถึงครับ
dtac Reward Coin ไปแลกอะไรดีครับตอนนี้คือผมอยากได้ไปหมดเลยครับ
เปลี่ยนมือถืออีกแล้ว
ก็ใช่สิตัวดี ก็มันอยากได้ไปหมดเลยนี่นา
Oppo ตัวไหนวะ
ทำไงได้ตัวดี ก็ dtac Reward Coin เนี่ยเขาเอาไปแลกดีลดีๆได้ตั้งเยอะอะ
มีซับเกาหลีได้ด้วยแฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอปิดซับแป๊บ ซับเกาหลีด้วย โอเค
เอ้า อะไรของเขาครับเนี่ย ทุกคนคิดว่ากัฟเนี่ยควรจะเอา dtac Reward Coin ไปแลกอะไรดีครับ และทุกคนเนี่ยเคยเช็ค dtac Reward Coin ของตัวเองกันบ้างหรือเปล่าครับผม
เออผมทรงนี้น่ารักดีเนาะ
ทุกๆการจ่ายบิลผ่าน
รู้สึกว่าหน้าเล็กลงเลยอะ
dtac App ในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะได้รับ coin คืนมาเท่ากับจำนวนค่าโทรศัพท์ที่เราจ่ายไปนะครับ เพราะทุกการจ่ายบิล 1 บาทเนี่ยเราจะได้รับคืนมา 1 coin ครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบเติมเงินหรือว่าซื้อแพ็กเกจเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับ coin เหมือนกันครับผม หรือว่าในบางทีเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ดีๆที่นำ coin นะครับมาแจกให้กันฟรีๆไปเลยครับ นี่ทุกคนครับตัวดีกลับมาแล้วครับ เดี๋ยวตัวดีจะชวนผมไปเตะบอลแน่ๆเลยครับ โยมเลยตัวดี
เออทะลุมิติเห็นแล้วกันเนี่ย ทะลุมิติอีกแล้ว อุ้ยล่ะ
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมเราแต่งตัวแบบนี้ แบบนี้มันเอาเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เฮ้ยเดี๋ยว
น่า
นี่มันไม่ใช่เวลาที่เราจะมาเล่น ตอนนี้เราอยู่ในเกมนี่ แต่ในเกมมันก็ต้องมี NPC งั้นเดี๋ยวไปหา NPC กันดีกว่าเผื่อจะเจอทางออกอะไร
เห็นเกมตัวจริง เดินที่เดิม เดินที่เดิม
เจอ NPC แล้วครับ แต่ NPC ตัวนี้นี่น่าคุ้นๆมากๆเลย เอ๊ะเหมือนใครนะทำไมนึกไม่ออก ช่างมัน
มีแถบอันนั้นด้วยนะแถบชีวิตอะ
นี่ เราต้องออกจากเกมยังไงอะ อะไรนะ หมายความว่าไงอะ
เอที่สองขี้แต่ละกระกุกกะอะไรไม่รู้ อ๋อคุณมีสองเหรียญคุณมีสองชีวิตเหรียญจะปลดล็อกทุกอย่าง
อ๋อ แล้วต้องทำยังไงต่ออ่ะ เฮ้ย
โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย <laughs> วิ่งอยู่ที่เดิม
อะไรเนี่ย เฮ้อ โดแค่นี้เองสบายมาก
เออ ตายไปแล้วหนึ่งชีวิต
โหเล่นมาไม่ให้ตั้งตัวแบบเนี้ย ดูดิเนี่ยเหลืออีกแค่ชีวิตเดียวจะออกเกมได้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ เหรียญทีเล็กนั่นเหรอ จะว่าไปไอ้ทีเล็กตัวนั้นเนี่ย ก็ห้อยเหรียญไว้ที่คองั้นถ้าเกิดเราเอาเหรียญทีเล็กมาได้เราอาจจะออกจากเกมนี้ก็ได้นะไม่ลองไม่รู้ เอ๊ะอยู่ไหนนะ
เขาน่าจะให้นางวิ่งบน
อุ้ย เจอแล้ว
ยืนบนลูกก็ดียังดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คอยจะปลดล็อกทุกอย่าง งั้นเราต้องแลกอาหารมาเพื่อสยบเจ้าทีเล็กตัวนี้
อะไร
โอ้แต่จะแลกเลยเหรอวะใกล้จะได้
อะไรอ่ะ
voucher แล้วเนี่ย
แรกเถอะพอ
แลกตอนนี้แล้วกันเอาเฟรนช์ฟรายนี่แหละ เอาสิเจ้าทีเล็กแล้วเอาเหรียญของแกมาแลกกัน โอ้ พอมีของกินและเชื่องเลยนะ งั้นฉันขอเหรียญของแกแล้วกันนะ
อ๋อ
นี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
เออเมืองจีนทีมงานนะมาอยู่เมืองจีน
ทำไมเราแต่งชุดแบบนี้ล่ะ แล้ว เสียงของเราเป็นอะไรเนี่ย
ใส่ผมยาวนะมันอ่ะ
อ่ะโอเคกลับเป็นปกติละ ดีนะที่ตะกี้เนี่ยเรามี dtac Reward Coin
จมูกคือแบบเหมาะกับแบบเป็นหนุ่มจีนมากเลย
ไม่งั้นนะ แย่แน่ๆเลยเฮ้ย
โอ้ เอาตัวดี อะไร คุณดูตลกเหรอคุณดูตลก มันดูตลกเลยนะพยายามผมขาวเหรอดูแล้วลงแล้ว
ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าท่านคือเซียวเหลงดีแห่งสำนักคอยอภินิหาร
เสี่ยวหลิงดี
พลังเหรียญของท่านช่างแก่งกล้ายิ่งนัก
กูปวดหัว
มีสิข้าจ่ายบิลผ่าน dtac App ข้าต้องมีคอยอยู่แล้ว จริงสิ คราวที่แล้วที่เรารอดจากไดโนเสาร์มาได้ ก็เพราะว่าเราเนี่ยใช้คอยแลก
หน้าหวานมากเลยผมยาวอ่ะ
และเล่นกาแฟกับมัน งั้นถ้าข้ายังลังเลที่จะใช้คอยข้าคงไม่มีวันแข็งแกร่งแบบท่าน ข้าขอคารวะท่านเซียวเหลงดี
เสี่ยวหลิงดี
ท่านกับข้ามาเป็นสหายกันดีกว่า ในยุคนี้ต้องดื่มไอซ์เบิร์ก เดี๋ยวข้าแลกให้ท่านเอง เรียบร้อยท่าน ไอซ์เบิร์ก ข้าให้ท่าน แต่ท่านไม่ให้ข้า ข้าก็จะไม่ให้ท่าน
แต่ถ้าเกิดท่านอยากให้ข้าให้ท่านข้าก็จะให้ท่าน หรือว่าท่านจะกิน ท่านไม่กิน งั้นข้ากิน ท่านกินไหมงั้นเดี๋ยวข้าป้อน
อะไรกัน
เป็นไงท่าน สดชื่นไหม
ผมดูตลกอ่ะ
ชีวิตนี้มีคอยและสหายเพียงหนึ่ง ก็เพียงพอแล้ว
ไปไหนอีกโอ้นอวกาศ ฮะ
โอ้ยทำไมตัวมันเบาอย่างนี้เนี่ย โอ้ย โห เอาอีกแล้ว
อุ้ยอันนี้หล่ออ่ะ
รอบนี้มานอกโลกเลยเนี่ย มันจะแฟนตาซีเกินไปแล้วนะ
โอ้ยแต่หน้าสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
หิวก็หิว มานอกโลกอย่างนี้ แล้วมันจะใช้เงินยังไงอะ ว่าแต่ที่นี่มีอะไรใช้คอยแลกได้บ้างเนี่ย ไปหาดูดีกว่า
อ่ะเดินเดินเดิน เดินข้างยังหล่อ หล่อจริงทรงนี้หล่อ อยากตัดผมแล้วหล่อเหมือนกับบ้างอ่ะ
ท้องก็ร้อง หิวก็หิว ไม่มีวี่แววสักร้านเลยเนี่ย
อ้า
เฮ้ย
ตัวดี ทีมงานดูตัวดีดิ
พี่ ตัวฟ้าๆแบบนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวป่ะครับพี่ พี่พูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ผมชื่อกัฟอาร์มสตรองนะครับ ตอนนี้ผมก็หิวมากด้วยแล้วผมก็อยากกลับบ้านนะครับพี่
กลับมาสตอง
โอ้ย ทำไงดีเนี่ย บนนี้ทั้งอาหารทั้งน้ำก็ไม่มี แล้วเราจะเอาคอยไปแลกอาหารกับกาแฟมาเชื่อมความสัมพันธ์ยังไงเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมไปว่าเราเนี่ยสามารถเอาคอยไปแลกเล่นเกมบน dtac App ได้นี่นะ ผมมีความคิดดีๆแล้วครับ นี่
หล่อมากเลยอ่ะ
เล่นเกมเป็นปะ เนี่ยเล่นเกมอ่ะเนี่ยเล่นเกม play a game you know play a game นี่สนุกแบบนี้เลยนี่สมมุติเราเล่นได้แรงสูงๆนะแล้วได้รางวัลเนี่ยพี่เอารางวัลไปเลยแต่ว่าพี่ต้องพาผมกลับบ้านนะโอ้ไม่ต้องพูดแล้วนี่ดูเลยเห็นไหมนี่ก่อนอื่นนะเข้าไปที่
<laughs> เหมือนนี่
dtac App พอเข้าไปเสร็จปุ๊บเราเนี่ยก็เอาคอยไปแลกเล่นเกมได้เลยและถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเราได้แรงสูงๆนะเขาเนี่ยมีรางวัลใหญ่แจกทุกๆเดือนเลยเดี๋ยวเล่นให้ดูนี่ดูนะเอ้ยนี่เป็นไงเอ้ยเอ้ยเป็นไงสนุกใช่ไหมและที่สำคัญนะเขายังมีเกมใหม่ๆมาให้เล่นทุกๆเดือนเลยนี่
ฉันกำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
อ้าวอะไรเนี่ยของตัวเองก็มี dtac App แล้วมันหลอกใช้คอยของคนอื่นเล่นตั้งนานน่ะเริ่มฟังรู้เรื่องแล้วใช่ไหมแต่กี้พูดว่าขอบคุณใช่ไหมไม่เป็นไรเลยแต่เปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นเอายานอวกาศมาพาผมกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโคตรไฮเทค
ยานเป็นคอย
นี่เราจะได้กลับบ้านด้วยยานเหรียญแว๊บแว๊บแว๊บเลยเนี่ยโอ้แต่ว่าก่อนไปเราขอถามอะไรอย่างได้ไหมอ่ะนายชื่ออะไรอ่ะฮะ
ตัวดี
ชื่อตัวดีเหรอชื่อเหมือนเพื่อนเราเลยแต่ไม่เป็นไรได้เพื่อนมนุษย์ต่างดาวนอกโลกอีกสักคนก็ไม่เป็นไรงั้นวันนี้ขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะไปก่อนนะชื่อยานเหรียญ
ยานเหรียญแม่
นี่คือคฤหาสน์ของฉันเฮ้ย
โอ้ กับชาวี
หมอนี่นายติดหนวดทำไมอ่ะปลอมตัวงั้นหรือนี่มันหนังไทย 2021 แล้วนะ
ดึงง่ายๆอย่างเงี้ยเลย
แล้ววันนี้ทำไมถึงมาหาฉันได้
โอ้ยหล่อมากเลย
ว่าไงนะ
อะไรเนี่ย
นี่คุณหญิงแม่และน้องหญิงจะจับให้ฉันแต่งงานกับอารยางั้นเหรอฉันไม่รู้จักเธอดีด้วยซ้ำ
อะไรเนี่ยสะดุดตลกอ่ะ
ฉันรู้แค่ว่าเธอเรียนอยู่ปี 4 เทอม 2 ตึก 5 ที่อาคารเรียนรวมบอสตันก็แค่นั้นฉันยังไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยอะนายมีแผนงั้นเหรอไหนว่ามาสิ
เฮ้อ
โอ้ my god นายนี่มันอัจฉริยะจริงๆ นายจะให้ฉันบินไปเมืองนอก เพื่อไปยกเลิกการแต่งงานกับอารยา แล้วเราก็จะวิดีโอคอลกันเพื่อปรึกษาแผน แผนนี้จะต้องสำเร็จ
เรื่องทัวร์ต่างประเทศ อันนี้เรื่องทัวร์ต่างประเทศนะ
ว่าแต่ ล่าสุด นายเติมเงินโทรศัพท์หรือยังเนี่ย เมื่อวานยังยืมของฉันเล่นอยู่เลย นายนี่มันอัจฉริยะอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวนายเนี่ยเอา coin ไปแลกเน็ตเพื่อใช้วิดีโอคอลกับฉันเดี๋ยวนี้เลย เพราะฉันจะเริ่มแผนการเดี๋ยวนี้
หล่อจังเลยเนาะ
แล้วฉันจะรู้ได้ไง
หล่อทุกทรงเนี่ย
ว่าเธอคืออารยาตัวจริง เธอจะสวมสร้อยแบบนี้สินะ อารยา เธอเสร็จฉันแน่
ฉันดูอะไรของฉันเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอ้า บ้านเราเองนี่หว่า เอ้า ตัวดีก็กลับมาแล้ว โอ้โห
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณตัวดีมากๆเลยนะ ที่ทำให้กลัฟเนี่ยได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ได้ผจญภัยอีกด้วย ไว้เดี๋ยวกลัฟเล่าให้ฟังนะ แล้ว ตอนนี้มือถือกลัฟอยู่ไหนอะ ไปตัวดี เดี๋ยวกลัฟนะ จะพาตัวดีไปข้างนอกวันนี้ ใช่ กลัฟจะพาตัวดีไปลุยแลกคอยเอาให้แบบจุกๆไปเลยวันนี้ แน่นอนสิตัวดี เพราะว่าหลังจากนี้นะกลัฟจะใช้คอยแบบไม่ต้องคิดเยอะแล้วแหละ เพราะว่าสิ้นเดือนเมื่อไหร่เนี่ย พอกลัฟจ่ายบิลกลัฟก็ได้คอยคืนอยู่ดี ใช่ไหม ทุกคนก็อย่าลืมไปเช็ค dtac App แล้วก็เช็คคอยกันด้วยนะครับผม
เราเห็นได้คอยเลยเนาะเราไม่เคยจ่ายบิลอะ
เพราะว่านี่เนี่ยคือสิทธิพิเศษที่ทุกคนเนี่ยจะได้เพิ่มเติมจาก dtac Reward ครับ โดยสามารถแลกอาหารเครื่องดื่มและสิทธิพิเศษต่างๆ ได้มากมายเลยครับผม ใช้คอยเลยไม่ต้องคอยนะครับ และถ้าเกิดไปแลกอะไรกันมาเนี่ยก็อย่าลืมแคปมาอวดกันใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้นะครับผม คอยตอนนี้นะครับก็สามารถใช้ได้ยาวๆถึงสิ้นปีเลยนะครับ แต่ว่านำไปแลกเลยดีกว่าตอนนี้เชื่อกลัฟนะครับผมจะได้มีชีวิตแบบ
คอยที่แถมน่าจะเข้าคริปโตด้วยเนาะ
extra ในทุกๆเดือนเลยครับและถ้าเกิดใครนะครับชอบการผจญภัยของผมและตัวดีนะครับก็ฝากกดไลค์กด
แบบ 1 บาท 1 คอยเท่ากับ 1 บาทเนี่ยมีค่าขึ้นลงได้
Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตพาตัวดีไปแลกคอยก่อนนะครับผม
ไปดูเบื้องหลังกันดีกว่า
อย่าลืมนะครับว่ามี dtac Reward Coin ใช้เลยไม่ต้องคอยนะครับ ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย ไปตัวดี เดี๋ยวจะพาไปแลกคอยกัน
เฮ้ยกางเกงขาสั้นเลย
เออน่ารัก อ้าวมีหนวดตีข้างหลัง ก็เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันดีกว่านะครับ ผมว่าเบื้องหลังของนี้จะตลกแค่ไหน เพราะดูจากเบื้องหน้าคือตลกเวอร์แล้วนะจ๊ะ โอเค
เฮ้ยทำไมตัวมันเบาอย่างนี้เนี่ย
เดินหมุน
รองเท้านี่เกือบปกกัน
ยาเหรียญ โอ้แค่นี้เองสบมยุ เอาเมาคีล่า เฮ้ย เฮ้ย ข้าให้ท่าน ข้าก็จะให้ท่านหรือว่าท่านจะกินท่านไม่กินงั้นข้ากิน อย่างว่า
<laughs> อีหยังวะ
พูดอะไรไปก็ไม่รู้
<laughs> อันเนี้ยตลก
โอ้โห
ดูรองเท้า
เจ้าคือเซียวเหลงดีแห่งสิทธิ์เอ้ย
<laughs>
อ๋อนี่ไงหนวด
โอ้ my god นายนี่มันอัจฉริยะจริงๆ
หล่อมากเลยอ่ะ
อย่า เสร็จฉันแน่ โอ้ยอยู่ไหนวะ
<laughs>
ระวังนะ โทษ
หน้าสั่น
เหนื่อยกว่าเล่นมาทั้งวันเนี่ย
น่ารักโอ้ยจบแล้วว่า ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่ 5 นะครับผมกับเจอ d EP 5 พี่กับและน้องตัวดีผจญภัยพิชิต dtac reward coins นะครับผมเราก็ได้เห็น กับหลากหลายรูปแบบนะครับผมทั้ง ผจญภัยในโลกป่าอเมซอนนะครับผมแล้วก็ เป็นแบบ ชาวจีนนะเป็นแบบเฮ้ยๆนะพยาหมูขาวเป็นอะไรอีกนะเมื่อกี้
อาริยา
มนุษย์ต่างดาวแล้วก็เป็นพี่ชาวีนะจ๊ะเราก็ได้เห็นหลากหลายมากมายครับคือเล่นดีอยู่นะก็คือเล่นตลกก็คืออ่ะหนูอยากเล่นตลกใช่ไหมได้เล่นละจ้ะตลกก็คือตลกให้เต็มที่ผมเราคิดแต่คิดแดดเลยนะจ๊ะเป็นไงบ้างครับผมชอบ react ครั้งนี้ไหมนะครับผมถ้าชอบ react ในครั้งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ต้องมีด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืม คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับผมว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรนะครับผมที่สำคัญ ฝากลิงก์ไว้ด้วยนะลิงก์ของกับของใครก็ได้ต้องมีจะเข้ามาดูแล้วจะมา react ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมโอเคครับผมฝากตอมอรีแอคด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากตอมอรีแอคไลฟ์ด้วยเช่นกันนะครับผมวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย